เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมต้นนะอยู่ในเกม Don't starve together กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปนานมากๆนะครับผมอ่ะ อ่าในอีกสี่วันเราจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชม อืมโอ้โห เสียงผึ้งนี่คือดังมากครับผม เสียงผึ้งนี่ดังจัดๆเลยนะครับ โอ้ผึ้งกลับรังกันแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นร่องรอยที่ผมให้เจ้าอ่าหมูนะครับ มาตัดต้นไม้ใช่ไหม โอ้มาถึงก็หิวเลยนะผมเดี๋ยวผมขอ อ่า กินเนื้อ monster ที่ตากแห้งกันหน่อยนะครับ โอเคครับผมโอ้โหห่างหายกันไปนานมากไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับเนี่ย แล้วมีไข่ tallbird อยู่ด้วยนะครับ เราสามารถเลี้ยงไข่ tallbird ได้นะครับ โดยการเนี่ยเอาไข่นะไปตั้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะ อ่า ฟักตัวนะครับผม ปึ๊บแล้วก็เบอร์รี่ได้เป็น meatball นะครับผมโอเค โอ้เรามีขากบเยอะมากนะครับ อืม นี่เป็นอ่าขยะเลยครับ โอเค part นี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดู อ่าของหน่อยนะครับ อืม ไม้เราก็มีเยอะนะครับ แล้วก็หญ้า หญ้าเรามีค่อนข้างน้อยนะครับผม กิ่งไม้เรามีเยอะนะครับโอเค ขอดู minimap หน่อยนะครับ เอ้ยเรายังสำรวจ map ไม่หมดเลยนะท่านผู้ชมนี่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่เราไม่รู้จะไปยังไงเนาะ ฝั่งนี้โห map กว้างมากแล้วฝั่งนี้ก็ยังสำรวจไม่หมดเลย โอ้มันบอกว่า พลังงานนะผมต่ำ เราก็ต้องเนี่ย กินเข้าไปก่อนนะครับโอเค โอ้ตรงนี้ยังมีต้นไม้อยู่อีกเหรอ โอ้โหต้นไม้เยอะมากนะครับ ที่เรา ได้จ้างหมูตัดนะครับผม มา เก็บให้หมดเลย นี่เป็นดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้อืม ผมลืมไปหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมว่าผมต้อง อ่าทำอะไรบ้างโอ้ตอนนี้หมูกำลังเข้าบ้านนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวให้ผ่านคืนโอ้ตรงนี้เป็นดงต้นไม้เลยนะครับ ผมกลัวมอนอ่าบอสต้นไม้จะเกิดมากเลยครับแหมปลูกเยอะซะขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอใส่ในส่วนของนี่ครับ ไฟซะหน่อย โอเค อืมไฟใช่ไหม อ่า shelter เรามีอะไรบ้างเอ่ยอ่านี่เห็นไหมครับไข่ทอเบิร์ดก็ทำการเนี่ย โยกไปมานะผมนี่ก็คือเริ่มที่จะฟักตัวนะครับสมมุติว่าตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางวันแล้วเรา เอ่อให้มันอยู่ใกล้ไฟนะครับ มันก็จะร้อนนะผมไข่อาจจะแตกได้นะครับเราก็ต้องเอ้ย โอ้โห กดผิดนะครับ เราก็ต้องทำการ เอ่อเอาไข่นะห่างจากไฟนะครับในตอนกลางวันเพื่อที่จะไม่ให้ไข่แตกนะครับ อ่า โอเคโอเคผมว่าผมจะไปเก็บอ่าทรัพยากรด้านล่างนะครับพรุ่งนี้ ตรงนี้มีรังแมงมุมด้วยแฮะ ฤดูหนาวเรามีเอ่อเป้าหมายหลักก็คือการหา Walking Clan นะผมหรือว่าไปฆ่าวอรัสนั่นเอง เพื่อที่จะทำในส่วนของเอ่อ Walking Clan นะครับ Walking Clan ก็จะเป็นชิ้นนี้นะผมนี่ต้องการในส่วนของวอรัสซักนะครับหรือว่าฟันวอรัสนั่นเอง อืม นี่จะเป็นเบลฟาโลอ๋อมันเป็นอ่ากระดิ่งอ่าเรียกควายนะครับ มีโอ้ยมีที่นั่งด้วยเหรอ ต้องใช้ในส่วนของอ่า steel wool ขนแกะ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่เห็นไหมไข่จะแดงนะผม ถ้าไข่แดงเราก็ต้องตั้งไข่ให้ห่างๆนะครับนี่ เอ้ยผมเอาไปตั้งฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนู้นเดี๋ยวเอ่อเจ้าหมูมันจะกินนะครับไม่ใช่อะไรหรอก ผมมีพื้นอยู่ใช่ไหมพื้นหิน อยู่หกชิ้นนะครับ ผมจะทำการเลาะอ่าพื้นบริเวณนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หนึ่ง อ่า อ่า โอ้แต่ผึ้งคือเยอะมากนะครับ ผึ้งคือบินว่อนเลยนะครับ โอเคนะผมหกชิ้นแล้วก็เอาเจ้าตัว นี่นะมาปูแทน โอเค นี่นะผมนี่จะเป็นกรงนกเราใช่ไหม โอ้ผีเสื้อเราเยอะมากนะผีเสื้อเราสามารถจับได้นะครับโดยการใช้บักเน็ตนะครับผมจับผีเสื้อ อ่า แล้วก็ผมจะเอาไป อ่า เอาไปปลูกเป็นดอกไม้นะครับ ผมจะพยายามปลูกดอกไม้บริเวณฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่า อ่า ผึ้งมันจะรบกวนบ้านที่บ้านเราเกิดนะครับ อ่า โอเค นี่ผีเสื้อสปอนมาแล้ว ผีเสื้อจะสปาว อ่า บริเวณดอกไม้นะครับผม เราสามารถปั๊มได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามีบังเน็ต แต่บังเน็ตเราหมดแล้วนะครับ ใยแมงมุมเราก็มีอยู่สามอันเอง อ่า ผมว่าผมจะไปหาทรัพยากรใช่ไหม แต่ผมขอเก็บไข่มาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะฟักต่อเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบสำหรับไข่ทอเบิร์ด โอเค นี่ไง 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 อ่า เก็บหญ้านะผม เบอร์รี่ ผมรู้สึกว่ามีอัปเดตใหม่ก็คือมีในส่วนของไบโอมใหม่ด้วยนะครับ ในทะเลนะครับ เป็นไบโอม เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว เป็นไบโอม อ่า คล้ายๆ อ่า ป่าพลุนะครับ แต่ว่าอยู่ในทะเลเนาะ ก็จะมีมอนใหม่ด้วยนะครับ เออ น่าสนใจนะผม น่าสนใจ เรายังไม่ได้ออกทะเลกันเลยเนาะ แต่ว่าเราเตรียมตัวสร้างเรือออกไปทะเล เดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห เราต้องมาสร้างเรือบริเวณนี้เลยนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้แคบมากแล้วผมไม่สามารถออกทะเลได้ผมว่า ต้องมาสร้างบริเวณนี้นะครับ เรือก็ต้องใช้ทรัพยากรไม้นะครับ เป็นจำนวนมากด้วยนะครับ สำหรับการสร้างเรือ เอ เฮ้ย ตรงนี้มีแมงมุมว่ะ แป๊บนึงนะ ผมขอ แหม อยากได้ใยแมงมุมซะด้วยนะครับ โอเค มา โอ้โห เยอะด้วย มาเยอะซะด้วย เราจะจุกเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ไม่ใช่การจุกแล้วครับแบบนี้ มันเยอะเกินนะท่านผู้ชม อ่ามาดิ ล่อมาเรื่อยๆนะครับ เออ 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 ฮึบ อ่าโอเคนะผมโหได้ spider gland มาเยอะมากนะครับ อ่า spider gland นะผมนี่ อยากได้ใยแมงมุมมากกว่านะครับแต่ว่า โอ้โห อ่าเจ้าตัว นี่มานะผมอ่าเป็น แมงมุมกระโดดนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็ถึกมากนะครับ นี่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 ตีไกลมากนะผมบอกเลย เฮ้ยยังตามอยู่อีกเหรอ นั่นไงถ้าเราวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับอย่างเงี้ยมันจะสามารถ กระโดดกัดเราได้นะเพราะว่ามันเอ่อจะกระโดดเป็นเส้นตรงนะครับผม โอเคตอนนี้ก็จะค่ำอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ทำอะไรกันเลย มา ขอไฟนะผมอ่า ฟักตัวทอเบิร์ดกันต่อได้ใยมาแค่หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ spider gland มาเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าหิวอีกแล้วครับท่านผู้ชมแป๊บนะ จะได้เป็น monster meat โอเคไม่ใช่ monster meat เดี๋ยวเป็นอ่า ในส่วนของ meatball นะครับ เอ้ยนี่เรามีนี่นี่หว่า เฮ้ยโอ้โหมาพอดีตกใจนะครับ กินซะเลยนะครับผมโอเคแล้วก็นี่ เบอร์รี่ที่เราเก็บมานะครับใส่เข้าไป คุก เนื้อ monster นะครับ อ่าใส่เข้าไป นี่จะเป็นอ่าต้น birch nut นะครับผมสามารถเอาไป cook ได้นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หมดกันนะผม ไฟผม แต่เรามีไม้เยอะมากท่านผู้ชม อืม เราสามารถปลูกผักได้นะผม เดี๋ยวผมจะ เอ่อ สร้างเจ้าตัว ปลูกผักดีกว่านะครับ อ่า เออผมจะสร้างตัวปลูกผักดีกว่านะครับ ตัวปลูกผักนะผมก็คือใช้อยู่ในส่วนของฟู้ดใช่ไหมแล้วก็เนี่ยครับใช้อ่าในส่วนของบอร์ดสองแล้วก็ เชือกสองนะครับ ไม้สามหรือเปล่า เนอะเอ้ยเฮ้ย ร้อนร้อนนะผมร้อน อ่าตั้งห่างๆไฟหน่อยนะครับ เกือบแตกนะครับผมโอเค ก็จะได้มาเป็นนี่ครับ อ่า เดี๋ยวจะมาปลูกผักบริเวณนี้แล้วกัน โอเคโอเค โอ้โหโอ้โหพรวนดินกันใหญ่เลยนะผมนี่ก็เก็บ อ่าอุปกรณ์มาได้นะครับแล้วก็สามารถพรวนได้ประมาณ สี่ครั้งนะครับ ใช้ครั้งละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ผึ้งผมรำคาญผึ้งมากเลยครับตอนนี้คือแบบผึ้งแบบ เสียงแบบโอ้โหสุดๆไปเลยนะครับ อ่าเสียงแอนิเมชันก็เปลี่ยนด้วยนะพอทำการ อ่าเข้าโหมด farming นะครับ อ่ามา ผมต้อง craft ในส่วนของฝักบัวรดน้ำด้วยนะ ต้องใช้เชือกหนึ่งอันนะผมโอเค เออ part นี้เรามาทำฟาร์มกันดีกว่านะผู้ชม เดี๋ยวผมขอไป craft อุปกรณ์ก่อนนะครับจะใช้เป็น อ่าเนี่ยครับจอบนะครับผม แล้วก็ฝักบัวนะผมใช้ไม้สองอัน อ่าจะได้เป็นฝักบัว ปึ๊บ โอเคเราต้องเอาฝักบัวนะผมไปเติมน้ำซะก่อน บริเวณอ่าริมบึงนะผม อีมีนี่ด้วยวะ มีหญ้านะผมก็เก็บมาก่อน นี่ครับ โอเคได้น้ำมาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องนำอ่าจอบที่เราคราฟมานะผมไปทำการ ขุดดิน แต่บริเวณนี้เราต้องขุดอ่าพวกวัชพืชนะครับผมออกก่อน อ่า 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 เฮ้ย โอ้โห มานะผม ใบไม้เริ่มผลัดใบแล้วครับ แสดงว่าเริ่มที่จะเข้าฤดู อ่า หนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเก็บหญ้าดีกว่านะ เพราะว่าผมอยากได้หญ้าสองสแต็กก่อนนะครับ ที่จะเข้าฤดูหนาว ไม่เอ้ย อุณหภูมิก็สิบองศานะครับท่านผู้ชมแป๊บนะ ผมต้องสร้างตัว หินอุณหภูมิก่อนนะครับ อ่า นี่ไง โอเค ตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ พรุ่งนี้เราต้องใช้นะครับ เพราะอุณหภูมิเรา อ่า ค่อนข้างที่จะเย็นเยือกนะครับตอนนี้ มา ทำการขุดครับผม ต้องการซูมนะครับ เยอะๆ โอเค โอ้โห ไม่ค่อยจะสวยเลยครับ โอเค อ่า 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 อืม อ้าว หาย เออ อ่า อย่างละสามอันนะครับผมนี่ แถวละสามหลุมนะครับ เฮ้ย แตกเหรอ โอเคครับผมนี่ ผมจะเอาพืชผักนะครับผมใส่เข้าไป ผมมีเมล็ดพันธุ์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบก่อน โอ้โห มียี่สิบเจ็ดชิ้นนะครับ อ่า ปลูกเข้าไปครับผมนี่ เสียงเพลงเพลินมากนะผมสำหรับการอ่า ปลูกผักนะครับ โอเค เอ้ยเฮ้ยโห กินไปได้ไงเนี่ย อ่า มา โอเค แล้วก็เราต้องใช้ฝักบัวรดน้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ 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 ผมรู้สึกว่าไข่ทอเบิร์ดผมยังอยู่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมขออ่าจุดไฟไว้ก่อน เฮ้ย ฝนตกเหรอ นี่ครับ ฝนตกเจ้าตัว เจ้าตัว WX-78 ก็จะมี passive นะครับ ก็คือถ้าฝนตกก็ทำให้อ่าช็อตได้นะผม โอเค ผมต้องรดน้ำก่อน แป๊บนะ แป๊บนะ โอเค เฮ้ย ร่มร่มร่ม เฮ้ยเฮ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้เกือบไปแล้วท่านผู้ชม ไข่เกือบแตก โอเค เรามีร่มนะผม เอ ผมจะทำอะไรนะตะกี้ ผมจะทำมิดเบล โดยดีขนาดเรามีร่มแล้วก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะช็อตอยู่นะครับ อ่า โอเค โอ้ นี่ไง เห็นไหม แต่ว่าจะช็อตน้อยลงนะครับ ดีกว่าเราไม่มีร่มเนาะ เลือดเราก็จะลดทีละหนึ่ง point หนึ่ง point นะครับ แต่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ เห็นไหม ถ้าเรากินเกียร์เข้าไปก็จะเพิ่มในส่วนของอาหารนะครับ เจ็ดสิบห้า เลือด หกสิบ เฮ้ย ผมกดกินเข้าไปเลยว่าท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห อ่าฮะ ไฟยิ่งหายากๆอยู่นะ ผมต้องทำถังหมักขี้นะครับ แต่ว่าผมต้องไปขุดเจ้าตัวกระดูกนะครับ บริเวณนี้แน่เลย เออ ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวเราใช้ในส่วนของ อ่า ขี้ควายก็ได้ครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มที่จะร้อน ผมจะเก็บไข่ทอเบิร์ดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาทรัพยากรนะผม ในส่วนของเนี่ยหญ้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ฮึบ โอเค ฮึบ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เออ เออ ฝนตกเราไม่ต้องรดน้ำนะผม ก็จะ อ่า มันก็จะเปียกโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า เรา โดยเราไม่ต้องรดน้ำเนาะ เฮ้ย ตรงนี้มีหญ้าวะท่านผู้ชม ใบไม้เริ่มผลัดใบนะผม จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ โอ้โห ไฟช็อต ตอนนี้เอ่อ แม็กซิมัมของเลือดเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะ เพราะว่าเราได้กินเกียร์ไปหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเพิ่ม อ่า ในส่วนของแม็กเลือดนะครับ แล้วก็แม็ก อ่ากระเพาะ แล้วก็แม็กในส่วนของค่าสติเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดด้วยเกียร์ เฮ้ย ผมลืมพา thermal stone มาว่ะท่านผู้ชม งานงอกแหละ ต้องกลับไปอีก โอ้โห เสียเวลาจัดเลย โอ้ เสียงกบเยอะมากนะครับ โอ้ น้ำผึ้งเราตอนนี้คือ เยิ้มแล้วนะครับผม โอเค เก็บ thermal stone นะครับมา หินอุณหภูมินะครับ โอเค อย่าไปเผลอคลิกกินเด็ดขาดนะผม ในส่วนของไข่ทอเบิร์ดนะ โอ้โห กว่าจะได้มาผม วิ่งแทบ ขาแทบหักนะครับผม วิ่งกัน โดนเจ้าตัวแม่ทอเบิร์ดไล่รัวๆเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มี charcoal ด้วยป่ะ เก็บ charcoal ไปสักหน่อยนะครับ โอเค อ่า นี่ครับ หญ้า หญ้า หรือว่าเราขุดไปด้วยเลยดิ แต่ฝนตกนะ ผมไม่อยากที่จะ อ่า วางร่มเลยนะครับ โอ้ ฝั่งข้างบนคือเยอะมากนะผม จะเก็บให้เยอะที่สุดเลยนะครับ สักประมาณสองสแต็ก จะถึงหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า จะถึงสองสแต็กหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มา นี่ นี่ โอเคครับผม อ่า เวลากลางตอนเย็นก็ ก็จะมาแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับ เรา เราก็จะปิดคลิปกัน โอเค อ่า มา มา โอ้ หินอุณหภูมิเราหมดแล้วนะผม ตอนนี้อุณหภูมิกำลังลดแบบรัวๆเลย เดี๋ยวผมต้องใช้วิธีการเนี่ย การเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายสักหน่อย ร่ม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  โอเค อ่า นี่คือวิธีการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของผมเนาะ thermal stone ก็จะชาร์จด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อุณหภูมิในร่างกายก็จะเพิ่มด้วย โอเคนะผมได้มันเป็นฝุ่น เก็บฝุ่นแล้วกัน น่าจะไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมสอง stack โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ ฝั่งนี้ยังมีอีกสองต้นนะครับ มีเมล็ดพืชด้วยนะผม เออ เมล็ดพืช เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกพืชกันนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวนะ ฝั่งด้านล่างนี่มีอีกนิดนึง โอเค เราเดินกลับบ้านกันดีกว่าครับ อ่า ทางผ่าน ทางผ่าน โอ้ นี่ไง เฮ้ย มืดว่ะท่านผู้ชม ต้องใช้คบเพลิงนะครับผมในการวิ่ง แล้วก็เลือดก็จะลดรัวๆนะ เพราะว่าเราไม่มีร่ม เราต้องรีบนะครับผม แล้วก็คบเพลิงเราก็จะหมดด้วยนะครับ โอเค อืม ขอแวะสักนิดนึง เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ทำไมวะ เฮ้ย หนาวอ่ะท่านผู้ชม หนาวอ่ะแป๊บนึง แป๊บนะครับ หนาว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  แม่ดีนะ มีต้นไม้อยู่ตรงนี้ ไม่งั้นแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย มืด มืด โอเค มา เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ โห ผมว่าตกใจตัวนี้จริงๆเลย ดูดิ โห อะไรกันครับนั่น โอเค ฝนหยุดแล้วนะผม โอเค ผมก็สำหรับ part นี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะผมก็ อ่าสำหรับ part นี้นะผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ